ถึงกระจังหน้าครับคุณเตอร์ เริ่มจากด้านหน้าเขาจะเรียกทาง
ครับ
Harley Davidson เนี่ยเขาจะเรียกว่า Shark Nose
อืมจำได้แล้ว
อ่า ตรงๆเลยก็คือ inspire มาจาก
จมูกฉลามหัวเป็นฉลาม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แหลมแหลม
ใช่ครับสำหรับพี่ๆที่บูลลี่อยู่ตอนนี้นะ บอกมันเป็น
หัวปลาดุก
จุดๆๆบ้าง เออ เรียกว่า Shark Nose นะครับพี่ๆอ่าก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี และเป็น full เขาเรียกว่า full system เลย ไฟหน้าไฟท้าย
ทั้งระบบ
นะครับ ส่วนเอกลักษณ์ของไฟหน้าเนี่ยมันจะมีตัวไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นขีดเป็น daylight ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่
เมื่อก่อนเขาหลอดไฟเป็นไงนะเต้ย
เมื่อก่อน
อาร์จี ตัวที่แล้ว
อาร์ จี ก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันแต่ยังคงเอกลักษณ์ไฟคู่อ่าเป็นคู่หน้านี่ฮะ
เดี๋ยวหารูปให้ดูเดี๋ยวหาคลิปให้ดู
เดี๋ยว insert รูปให้ดู
ลำบากกูอีกแล้ว
<laughs> นี่เขาก็จะมีไฟนี่เห็นไหมฮะเขาเรียกว่าไฟ daylight เนาะเวลาขับขี่เขาก็จะติดตรง
ตัวนี้นะขาว
ใช่อ่าแล้วก็จะมีไฟไฟตามทีมถ้าขี่นะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะเขาก็จะแยกแยกเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งทุกทุกรายละเอียดที่เขาแปะเขาวางเนี่ยครับเขาจะมีเหตุผล support ของเขาเสมอท่านผู้ชมนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นไฟเลี้ยวดวงเล็ก ๆ อย่างนี้ใช่ไหม
ๆอ่าใช่ของจริง
มันส่องไปข้างหน้า มันก็จะเห็นมุมไฟเลี้ยวเนี่ยอ่ามุมไฟเลี้ยวมันจะเห็นประมาณประมาณนี้เฉียง
ดวงแค่นี้ อ่า
อ่าเก้าสิบองศา
เห็นจาก ประมาณข้างหน้าตรงๆอ่า
ใช่จากข้างหน้ามาเนี่ยเก้าสิบองศาเห็นประมาณนี้ แต่อันเนี้ยกรณีที่มีรถมาด้านข้าง
อือฮึ
เขาก็จะยังเห็นไฟเลี้ยวได้อยู่ เพราะว่าไฟเลี้ยวเขาเหลือบเขาทำฉลับออกมาด้าน
อ๋อตัวนี้ มีมุมทะแยงมีมุมทะแยง
ใช่ใช่
นิดนึง
ทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยของรถคันอื่นนะ เห็นว่าเราจะเลี้ยว
อ๋อ
ได้เขาเรียกว่าปรับได้ดีขึ้นอ่า